ครับ สวัสดีครับ ผมภาคจริยานุกูลพันธ์นะครับ หน่วยงาน V caress ทำการรายงาน Weekly Report ครั้งที่ เจ็ด นะครับ ระหว่างวันที่ สิบหก ถึงวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ ในสัปดาห์นี้ก็มีเหตุการณ์ที่สำคัญที่สุดก็คือการที่พี่หนึ่งนะครับ ลงไปทำธุรกรรมในการ ขายหรือขายฝากนะครับ ที่ดินที่เกาะสมุยนะครับ ในราคา สามจุดเจ็ดแปด ล้านบาทนะครับ ก่อนหน้านั้นเราก็มีการเตรียมเอกสารแล้วก็มีการให้นักลงทุนเนี่ยเซ็นยินยอมนะครับพร้อมกับมอบอำนาจให้กับพี่หนึ่งนะครับ ไปทำธุรกรรมนะครับ น่าจะกลับน่าจะเรียบร้อยแล้วน่าจะกลับมาในวันจันทร์นะครับ ซึ่งส่งผลให้พี่ก๊อฟได้มีตัวแจ้งมาว่าสนใจนะครับ ทรัพย์ที่ มีมูลค่าสักสองถึงสามล้านบาทนะครับ สามจุดเจ็ด สามจุดห้า เนี่ยเข้ามานำเสนอน่าสนใจ ผมก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็จะลองดูว่ามีตัวไหนบ้าง แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วที่ผมวิเคราะห์มาแล้วนะถ้าเป็นทรัพย์ที่มีมูลค่าสองถึงสาม หรือสี่เนี่ยมูลค่าทรัพย์ก็จะวิ่งไปตั้งแต่สี่ถึงหกนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่แล้ว ลูกค้าต้องการจำนองนะครับ หากมีภาระติดเขาก็ติดแบงค์ เมื่อติดแบงค์ เงื่อนไขของเขาคือกับแบงค์ก็คือจำนองนั้นเขามาหาเราเนี่ยเขาก็ต้องการจำนองเหมือนกัน ส่วนใหญ่แล้วถ้าทรัพย์เป็นเริ่มเป็นหลักล้าน สองสามล้าน ส่วนใหญ่แล้วจะจำนองถ้าเป็นส่วนใหญ่นะครับ เพราะว่า ถ้าเป็นในส่วนของตัวขายฝากนี่ก็คือแทบที่จะเป็น วาระสุดท้ายของทรัพย์ตัวนั้นแล้วนะครับ นี่คือเกริ่นภาพรวมก่อนนะครับ ที่เรามาดูในการหัวข้อหลักๆของเราก็คือการบริหารหนี้สินนะครับ การบริหารหนี้สินเราก็มีหนี้เจ้าหนี้ลูกหนี้อยู่ทั้งหมดสี่ท่านเหมือนเดิมนะครับ ก็ยังเป็นสถานะเดิมๆก็คือคนที่ยังไม่ได้โอนก็คือคุณบุปผานะครับ ส่วนคุณลาตรีคุณประยูรและคุณสามภพก็โอนเข้ามาครบเรียบร้อย ส่วนจะขยับมีการชำระในเดือนกุมภาพันธ์ก็จะเป็นวีคหน้าทั้งหมดนะครับ ในส่วนของน้องต้านะครับ ในวีคที่แล้วน้องต้าไม่ได้มาก็มีการลงข้อมูลลงมาแล้วนะครับ ส่วนในวีคนี้คือวีคที่เจ็ดนะครับ ติดต่อเข้ามาทั้งหมด หกสิบ สายนะครับ รับสาย ยี่สิบสาม นะครับ พี สี่ นะครับ เอฟ สิบเก้า นะครับ เอกสาร เจ็ด นะครับ แล้วก็ตัวเจรจาไม่มีนะครับ ทีนี้พี่หนึ่งนะครับ พี่หนึ่งเดินทางไปตั้งแต่วัน พฤหัสนะครับ แล้วก็ทำให้ ส่งเคสเข้ามาประเมินทั้งสิ้น สี่ เคสด้วยกันนะครับ งานค้างจากวีคที่แล้วไม่มีนะครับ ประเมินทั้งหมด สอง นะครับ ค้างอยู่ สอง นะครับ ประเมินแบบเอกสารครบหรือเปล่า ไม่ไม่ครบนะครับ เป็นประเมินด่วนนะครับ แล้วก็ไม่มีเคสไหนผ่านเลยนะครับทำให้การเจรจาในสัปดาห์นี้ไม่มีนะครับ ส่วนที่พี่ก๊อฟ ให้ความสนใจนะครับ ก็คือให้ผมลองคัดเลือกมาสำหรับในตั้งแต่ต้นปีนะครับ โดยที่ให้เรทอยู่ที่ประมาณสักสองล้านขึ้นไปนะครับ ที่น่าสนใจนะครับ อย่างที่แจ้งไปครับ ส่วนใหญ่แล้วจะติด นี่ฮะจะติดมาแล้วนะฮะ ส่วนใหญ่จะติดจะติดธนาคารมานะครับ ไม่ว่าจะเป็น Standard ไม่ว่าจะเป็นธอสแต่ ผืนที่ อยู่ใน range ก็คือเนี่ยพวกนี้ฮะจะติดมาเลย เนี่ยครับ บางทีเขาก็ไม่ส่ง บางทีก็เป็นจำนอง ถ้ามีแล้วจะผมจะแจ้งกับก็ไปทันที นี่คือในภาพรวมของทรัพย์ ที่อยู่ในเคสสองล้านแล้วแล้วพอ แต่ว่าอย่างที่ถ้ามีปุ๊บผมจะ report ทันทีนะครับ ตัวนี้ ส่วนงานของน้องนุ่นนะครับ ส่วนงานของน้องนุ่นนะครับ ในประจำสัปดาห์นี้ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็เป็นในส่วนของการ track รายได้ของ พี ซี ซี หนึ่งหกแปด นะครับ และบอลบุรีสองนะครับ เป็นการให้คุณพรศรี นะครับเซ็น หาที่ดินในการขายที่ดินที่สมุยนะครับ แล้วก็หัวข้อที่สามก็เป็นการนำเช็คของคุณชุติกรเนี่ยเข้า บัญชีของคุณชุติกรเรียบร้อยแล้วแจ้งลูกค้าแล้วนะครับ สี่นะครับเป็นการแยกเบอร์โทรศัพท์ที่มีการเปิด user ใหม่นะครับเพื่อทำ Data นะครับสุดท้ายนะครับเป็นการ track รายชื่อลูกค้าเข้าไลน์ใน Gmail นะครับนี่คือในส่วนของน้องนุ่นนะครับแล้วก็ส่วนของพี่หนึ่งก็อย่างที่แจ้งครับก็ลงไปทำธุรกรรมนะครับที่เกาะสมุยนะครับวันพฤหัสกับวันศุกร์นะครับก็มี ก็จะกลับมา เริ่มงานอีกทีในวันจันทร์นะครับ อื่นไม่มีอะไรครับก็ต่อไปเมื่อเรามีอ่ามีเงินเข้ามาในระบบแล้วนะครับก็จะต้องมีการหาทรัพย์สินนะครับเพื่อทำให้เงินตัวนี้ไม่ไม่เสียโอกาสในการลงทุนต่อไปนะครับ ก็เดี๋ยวในสัปดาห์หน้าเลยหากมีที่ดินสวยๆก็จะรีบอัปเดตทันทีครับผมขอจบรายงาน Weekly Report หน่วยงาน V caress เพียงเท่านี้ครับขอบคุณมากครับ